สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณเลลิเดียน ได้มีการโพสต์ข้อความ และโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไม่เฮี้ยจริง จะไม่พูดแบบนี้นะคะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราได้นะครับลุงไม่คิดว่าลุงจะมีพื้นที่อย่างนี้เป็นของตัวเองนะครับ แต่ก็คงเป็น เพราะ ลุงยึดมั่นนะครับ นับถือในองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ทำให้ลุงนะครับ มีวันนี้นะครับ ที่ตกลงกันนะครับ กับพี่เหน่ง ว่าเขาจะแบ่งขาย โซนที่เป็นทุ่งนาด้านบนให้ลุง2 ไร่ ลุงก็ดีใจนะถ้าพี่เหน่งเขาให้ลุงก็ดีใจแต่ราคาที่เรา ตกลงกันคือราคาที่เราซื้อครั้งแรก จากเจ้าของเดิมนะครับ แม่จินตนาใช่ใช่คุณแม่ยังดีใจด้วยเลยลุงขอบคุณครับแม่จินตนานะครับ นั่นคือสิ่งที่เราตกลงกันนะครับ ในครั้งแรกนะครับ ก็พี่เหน่งเขาก็จะขายให้ลุงให้ป้า เอาไว้ทำไร่ทำนา เพราะลุงกับป้ามี YouTube ติดตาม มาหลายสิบชีวิตตอนนั้นนะครับ ที่อยู่วังเยี่ยม เป็นที่ของแม่ ย่าพา30 ไร่ ก็แบ่งให้ลูกๆ6 คนนะ เพราะว่าย่าพา มีลูกชาย3 คนลูกผู้หญิง3 คนลุงเป็นคนที่5นะครับ ลุงพลเป็นคนที่5นะครับเป็นลูกชายคนสุดท้องของแม่ ของย่าพาแล้วก็มีน้องแหม่ม เป็นลูกสาวคนสุดท้องคนที่6ก็แบ่งให้ลูกเป็นที่สปก.แบ่งสรรปันส่วนให้ลูกคนละ4 ไร่ลุงได้แค่4 ไร่ ก็เป็นสิทธิประโยชน์ทำกิน นะที่ลูกเกษตรกรที่ควรจะได้สปก.ก็ทำจัดสรรให้นะครับ ลุงก็ทำที่นาวังเยี่ยมอีก4 ไร่ก็พา YouTube ไปทำกันนั่นแหละนะครับครัวนะครัวข้าวที่เรามีอาจจะไม่เพียงพอให้ทุกคนได้กินกันลุงก็พยายามเก็บเอาข้าวทุกเม็ดนะทุกอย่างมารวมไว้ที่ นาลานองค์พ่อปู่ เพื่อให้ทุกคนได้มีข้าวกินตลอดทั้งปี นั่นคือสิ่งที่ลุงตั้งใจ
หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มึงจะหยิบยกเอาสัญญาใจ มาบีบเขา ให้ขายให้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ราคายกถาด กับราคาตัดเป็นชิ้น ย่อมแตกต่าง ราคาทองแท่งกับราคาทองหนัก1 สลึงก็แตกต่าง ทั้งที่1 สลึงหลายเส้นเท่ากับทองแท่งหนัก1 บาท กับ5 บาท คิดสิคิดรู้จักพอเพียงบ้าง แต่ก่อนไม่มีฝาบ้านยังอยู่ได้ แค่นี้ก็มากพอแล้ว เหลือเวลาอีกไม่นาน กำลังดินเหมือนโดนน้ำร้อนรวก ตุ่มอิจฉาสองผัวเมีย คนคนนี้ทำได้ทุกอย่าง ไม่แปลกใจนะ เพราะคนเฮียเสมอกัน ถึงได้มาเจอกัน ตอนนี้ช่องมอดอ ขึ้นไร้กำลังอธิบายเรื่องต่างๆแบบคนมีการศึกษา และใช้สติในการอธิบาย เรามาต่อกันที่ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณ รูบิชิตา ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ลุงผวยขึ้นไร้ สาดสีใส่ฝั่งเมเด กับเนง แบบโอเวอร์ไฟ ไม่ไว้หน้าและความรู้สึกของฝั่งเมกับเนงเลย ประมาณว่าประกาศศึก และทางใครทางมัน ส่วนเน่งขึ้นไร้ได้ตอบแบบคอนเทนต์ นุ่มระมุนเชือดนิ่มๆแบบถนอมน้ำใจ ตามคนมี IQ ที่เหนือกว่า ว่ายังคงเดิม แต่จะไม่มีการไปถ่ายชีวิตสองจำเลยอีก ส่วนเรื่องการไปศาล ก็ยังคงไปเหมือนเดิม งานนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า ทั้งสองผัวเมียจำเลย288ระดับความคิดและสติปัญญา ไม่มีทางเทียบเท่าฝั่งเน่งได้เลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกันเป็นการไร้ที่ออกมาโชว์โง่และความเห็นแก่ตัว ให้ FC ได้เห็นซะมากกว่า จะขว้างอี้ใส่คน แต่ดันหล่นใส่ตัวเอง ยับเยินยับเยิน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แสดงออกมา แบบคนละเลเวล กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไป ก็คงไม่ถึง คอนเทนต์ เวรกรรมมันมีจริง ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไปตามท้องเรื่อง สวรรค์กับนรก ต้องไปคู่กันอีอี เป็นเส้นขนาน และก็ขาดกันไม่ได้ คารมคมคายนะเรา ช่วงนี้พวกเราสนุกสนาน พร้อมซ้ำพร้อมเติม ก็พวกเรานี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเขาสิ ดูเราสิ นรกกับสวรรค์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ต้องบู๊ แค่ใช้ปัญญาก็ชนะ โดยไม่ต้องเสียแรงและอารมณ์ให้มากมาย เดี๋ยวมันก็ดีกัน จะคอยเติมเชื้อเพลิง ฮ่าฮ่าฮ่าเขาพูดมีหลักการ มีสมองใช้สติ ส่วนไอ้พลอีแถน ใช้อารมณ์ พูดดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น ฮ่าฮ่าฮ่านี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ